โมเมนต์หาดูยาก ลิซ่าแสดงความเป็น สนิทสนมกับหนุ่มๆกับ หนุ่มค่ายเดียวกัน โมเมนต์หาดูยากมาก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนานๆที่จะได้เห็นกันสักทีกับภาพที่สนิทสนมกับหนุ่มๆของสาวลิซ่าวงแบล็คพิงค์กับหนุ่มรุ่นพี่มาร่วม ค่ายอย่าง
เวนมาเอาฟ้ามันเนี่ยเวน
NYMK เพราะถึงจะสังกัด ดีคง YG แต่เหมือนกันแต่เป็นที่
ตัวนะมันอ้อมเอานะ
ยอมรับ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่า YG ห่วงสาวลิซ่ามากๆแต่แม้แต่ตัวของแบล็คพิงค์สมาชิก YG ก็ยังไม่เคยสัมภาษณ์แซวต้นสังกัดด้วยเองว่าห่วงลูกสาวมากๆมีการสั่งห้ามไม่ให้พบกันกับโมเมนต์เมนเทอร์ด้วยกัน บ๊อบบี้สะ
ถอยเถอะ
ละลาวแซวว่าพวกเขาไม่เคยพวกเราได้พบกันเมนเทอร์ห่วงวงแบล็คพิงค์เลยครับในรายการไปร่วมแจมในโชว์ของลิซ่านั้น
<laughs> โอ้โหเลือด
สมาชิกวงแบล็คพิงค์สาวไทยในรายการครั้งนี้ก็ต้องบอกว่านั่นเป็นการกรณีพิเศษเพราะนอกจาก จะมาร่วมโชว์สร้างความฮือฮาแล้วก็ยังมีคลิปเบื้องหลังให้ที่เวทีแสดงความ ให้กับมิตรภาพความสนิทสนมกับของลิซ่าและหนุ่มๆวายออกมาให้ได้ยิ้มตามด้วยและในคลิปจึงต้องถือเป็นอะไร ไรไอเทิล